กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ธันวา65นะครับแอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับแอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ข้อมูลบนนะครับ ให้หลัก3หลัก6นะครับ ให้หลัก3หลัก6นะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชม901 2 4 3 5 7 6 7 6 8 2ตัวนะครับ10 09 43 32 76 56 87 37นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับ งวดวันที่1ธันวา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับยายแลนะครับยายแลนะครับ กลุ่มหวยไทยนะครับ เด่นนะครับให้หลัก5นะครับให้หลัก5หลัก2นะครับให้หลัก5หลัก2นะครับยายแลนะครับ25 59 28 51 85 24 27 56 53 62นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับยายแหล่แนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับชอบก็จัดนะครับท่านผู้ชมไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่1ธันวา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ @TWC นะครับข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม @TWC นะครับให้มานะครับให้หลัก6หลัก8หลัก7หลัก9หลัก8หลัก0นะครับเด่นนะครับเด่นให้หลัก6หลัก8หลัก7หลัก9หลัก8หลัก0นะครับ จับคู่3ตัวนะครับท่านผู้ชม6 9 0 8 7 8 8 9 8 8 7 6 0 7 6 6 9 7 2ตัวนะครับท่านผู้ชม78 76 97 80 68 98 96 90นะครับดับให้5นะครับผู้ชมดับให้5นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ TWC นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับโชคดีมีโชคสวัสดีครับ